คำพยากรณ์ดวงชะตารายวัน วันพุธที่ 3 กันยายน พุทธศักราช 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่เต็มไปด้วยความสุข ความรัก และโอกาสทางการเงิน การลงมือทำสิ่งใหม่ๆ จะได้รับผลตอบแทนที่น่าพอใจ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ และผ่อนคลาย สิ่งที่ควรทำ ทำกิจกรรมสร้างสรรค์ ลงทุนในสิ่งสวยงามหรือศิลปะ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น สิ่งที่ไม่ควรทำ ไว้ใจคนแปลกหน้าเรื่องเงิน ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ข้อดี มีเสน่ห์และเป็นที่รัก การเงินคล่องตัว มีความสุขในชีวิต ข้อเสีย มีโอกาสถูกหลอกลวงทางการเงิน ความใจอ่อนอาจทำให้ถูกเอาเปรียบได้ การงาน ความสำเร็จจะมาจากความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คน การนำเสนอผลงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ จะโดดเด่นและได้รับการยอมรับ มีโอกาสในการทำธุรกิจเสริมเพิ่มเติม ที่เกี่ยวกับความสวยความงาม ศิลปะ หรือการให้ความสุขแก่ผู้อื่น การเงิน มีโอกาสในการสร้างรายได้จากหลายช่องทาง โดยเฉพาะช่องทางที่เกี่ยวกับความสวยงามหรือศิลปะ การลงทุนทางการเงินจะให้ผลกำไรที่ดี และมีโอกาสได้รับโชคลาภจากเพศตรงข้าม ความรัก คนโสดมีโอกาสได้พบกับคนที่มีเสน่ห์ น่าสนใจ และพร้อมที่จะมอบความสุขให้กัน คนที่แอบชอบ มีแนวโน้มที่จะรู้สึกดีๆ และอยากทำความรู้จักมากขึ้น คนมีคู่ ความสัมพันธ์จะมีความสุขและเข้าใจกันมากขึ้น มีการเติมเต็มความรักซึ่งกันและกัน สุขภาพ สุขภาพกายแข็งแรงดี สุขภาพจิตใจมีความสุขและความพึงพอใจ ควรระวังอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยที่อาจเกิดขึ้นได้ และควรดูแลผิวพรรณให้มากขึ้น อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม ระวังความใจอ่อนและความเชื่อใจคนง่ายเกินไป อาจทำให้ถูกหลอกลวง หรือถูกเอาเปรียบทางการเงินได้ ควรเพิ่มความรอบคอบในการใช้จ่าย คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ ควรใช้เหตุผลในการตัดสินใจเรื่องการเงิน และปรึกษาผู้ที่มีประสบการณ์ก่อนการลงทุนหรือการให้ยืมเงิน และควรเพิ่มความเข้มแข็งของจิตใจด้วยการทำสมาธิ